สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 15 มกราคม 2568 นะคะ มื้อนี้เป็นวันพุธค่ะ วันพุธนี้ค่ะคุณผู้ชม มาชนกันกับลาวพัฒนาเนาะค่ะ จินตนาจะลงรัฐบาลไทยของหนุ่มภูพานหลักสิบล่างค่ะคุณผู้ชม หนุ่มภูพานหลักสิบล่าง แล้วก็เอาสถิติของเพิ่นของเก่าให้เบิ่งพร้อมค่ะคุณผู้ชม ในคลิปนี้เนาะ เพราะว่าสูตรใหม่ของเพิ่น สูตรใหม่ของเพิ่นจินตนาลงไปแล้วค่ะ สี่ตัวมาหนึ่งถึงสองตัวค่ะ มาหนึ่งตัวถึงสองตัว แล้วเพิ่นก็เอาสูตรไทยมาเฮ็ดเป็นสูตรลาวนะคะ ลองเบิ่งลาวพัฒนาเข้าทุกมื้อค่ะคุณผู้ชม สองงวดแล้วค่ะ เอามาลงให้ก็คือสี่ตัวมาหนึ่งตัว แต่ว่างวดแรกมา 87 นะคะ งวดที่สองของวันพุธ คือของวันพุธมื้อนี้ค่ะ เข้าหนึ่งตัวเดียวค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นให้มามี 6721 เนาะ 7 ไม่มา 6 ไม่มา 5 มาแทนค่ะ แต่เพิ่นให้มา 51 อยู่ค่ะ จับคู่ให้ 51 แต่ไม่เป็น 81 เนาะ 8 ไม่มี ก็เลยเข้าแต่หนึ่งตัวเดียวค่ะคุณผู้ชม สี่ตัวมาหนึ่งตัวนะคะ กะเข้าอีหลีค่ะ สูตรไทยมาเฮ็ดลาวเนาะ ของหนุ่มภูพานค่ะ แล้วก็หลักสิบล่างแม่นๆ ค่ะคุณผู้ชม ปีที่แล้วนะคะ 10 งวดค่ะคุณผู้ชม 10 งวด เข้าต่อเนื่องนะคะเนาะ ปีที่แล้วค่ะ หลักสิบล่างค่ะคุณผู้ชม เอาปีนี้มาตามต่อค่ะคุณผู้ชม เริ่มต้นมางวดวันที่ 2 ที่ผ่านมากับเข้าหนึ่งนะคะ ได้ให้มา 2 กับ 1 หลักสิบนะคะ แต่ว่าหนึ่ง ผลออก 51 เนาะ ผลออก 51 หลักสิบมาอยู่หลักหน่วยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า 51 เนาะ แต่มันเข้าหนึ่งค่ะคุณผู้ชม แล้วก็งวด 21 เข้าสองอยู่ค่ะคุณผู้ชม เข้าหลักสิบอยู่เนาะค่ะ หลักสิบล่าง แล้วก็งวดที่ออก หน่วยนอนนะคะ งวดที่ออก 32 ก็มาหลักหน่วยค่ะ ไม่ไปหลักสิบ แต่ก็เข้าอยู่ค่ะ ก็คือล่างก็มาจริงๆ อยู่ค่ะ เป็นล่าง บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเนาะ หลักสิบล่างงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนของปี 67 ที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ 8 แต่ว่าไปหน่วยค่ะคุณผู้ชม คือจั่งใดก็ต้องมาคือเก่าเนาะค่ะ มาตัวหนึ่งไปกลับเอาค่ะคุณผู้ชม จะได้บ่พลาดเนาะ ถ้าไปกลับค่ะ หนุ่มภูพานเพิ่นเฮ็ดแนวทางมีสองแนวทางค่ะ มีแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาเพิ่นก็ปรับปรุงสูตรดีดีค่ะคุณผู้ชม ปรับปรุงสูตรให้เป็นสูตรนั่นสูตรนี่มาค่ะ ห่วงใยคุณผู้ชมเนาะ ว่าย้านคุณผู้ชมที่ติดตามแล้ว คันแนวทางหลุดจั่งซี้แหมค่ะ ก็บ่อยากให้หลุดเนาะค่ะ เพิ่นก็พยายามหาสูตรนั่นสูตรนี่มาให้คุณผู้ชม ก็เข้าทุกงวดค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ก็เข้าหนึ่ง มื้อก่อนนี่สูตรใหม่ของเพิ่นก็เข้า 87 เนาะ อันสำหรับลาวพัฒนาค่ะ ส่วนรัฐบาลไทยเดินดีมาตลอดค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามันนานๆทีมันจะเห็นเนาะ เพราะว่าเดือนหนึ่งก็มีสองเทื่อ มันก็บ่คือลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แล้วยังไม่พอนะคะคุณผู้ชม แนะนำนำนะคะ จะได้รู้จักเลขแนวทางแม่นๆของหนุ่มภูพานค่ะ ของปีนี้เนาะค่ะ ก็ยังบ่ทันหลุดค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวอยากเฮ็ดสถิติเนาะค่ะ พยายามจะหาเวลาค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่ค่อยเข้าค่ะ จับคู่ให้ไม่ค่อยเข้า แต่ว่าของปีที่แล้วจับคู่ก็เข้าดีอยู่เด้ล่ะค่ะคุณผู้ชม หลักสิบล่างนะ เพิ่นจับคู่ให้ตอน 65 เนาะ 65 ก็เข้า 65 อยู่ค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นมา จับคู่ไม่เข้า แต่ว่าให้เลขหลักมาถูกอยู่ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็เห็นแนวทางแล้วก็ที่กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เบิ่งแล้วก็ขอให้มันๆรวยๆค่ะ ให้เบิดหนี้เบิดสินนะคะ ทุกคน ให้มีสุขภาพดี มีความสุขกันทุกคนค่ะ ปีใหม่มาแล้วก็ขอให้ปังๆนะคะ ทุกคนให้สุขภาพดีนะคะ ค่ะ รัฐบาลไทยค่ะ ของหนุ่มภูพาน หนุ่มภูพาน งวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะคะ ให้หลักสิบล่างมา มีสองตัวด้วยกันค่ะคุณผู้ชม 6 กับ 9 ระหว่าง 6 กับ 9 นี่ ตัวไหนจะมาค่ะคุณผู้ชม ระหว่าง 64 94 63 98 ค่ะ 63 98 จินตนาลองเฮ็ดสูตรของจินตนาลองเบิ่งก็มี 98 อยู่เด้ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่า 6 ไม่มี คนละสูตรเนาะ ถ้าของเพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าถ้า 64 ไม่มาก็จะเป็น 94 ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ของงวดวันที่ 17 นี้นะคะ ของเดือนมกราคม 2568 เป็นปีใหม่เนาะค่ะ หลังจาก 67 เข้ามาปังๆแล้วค่ะ มาตามต่อ 68 เนาะ อันนี้ของวันที่ 2 ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม วันที่ 2 มกราคม 2568 เป็นไรกัน <coughs> แล้วก็หลักสิบล่างค่ะ เนี่ย ให้หลักสิบล่าง แต่ว่าผลออก 51 ค่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่ 15 ตื่นเต้นเกินไปค่ะ ก็เลยเขียน 15 51 เข้า 1 ค่ะ 1 เป็นหลักหน่วยจ่อยเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นว่าให้หลักสิบมาว่าซั่น ก็เลยเป็นหลักหน่วยเนาะ บางครั้งก็สลับกันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจั่งใดก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะ กลับเอาค่ะคุณผู้ชม แนะนำเนาะค่ะ กลับเอา เป็นเพียงแนวทางนะคะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าเฮาบ่กลับ มันตรงเกินไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะคุณผู้ชม หลักสิบล่างเนี่ย อันนี้เข้าหลักสิบอยู่ค่ะ วันที่ 16 ธันวาคม เข้า 10 หลักสิบอยู่ค่ะ 2 เข้าหลักสิบอยู่ ที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็วันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ ก็เข้าค่ะคุณผู้ชม 2 แต่ว่าเข้าหลักหน่วย 2 มาหลักหน่วยเนาะ แต่ว่าก็เข้าคือเก่าค่ะ ล่างเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า 32 ล่างเนาะ แล้วก็วันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ 8 ค่ะคุณผู้ชม 8 ก็ไปหลักหน่วยคือเก่าค่ะ เพิ่นให้ 48 เนาะ เอ้ย ให้ 84 ผลออก 38 นะคะ ค่ะคุณผู้ชม นี่ล่ะค่ะ คือแนวทางเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม เอามาให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ ว่าแนวทางของเพิ่นเข้าจริงนะคะ ค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ อยากซื้อรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาลกะ เป็นเลขล่างอยู่พอดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าหวังเลขท้ายสองตัวก็ได้อยู่เด้ 4,000 อยู่เด้นะคะเนาะ ได้ 4,000 อยู่ เอ้ย 2,000 อยู่ค่ะคุณผู้ชม เอา ขอให้คุณผู้ชมหมานๆ เด้อค่ะ วันที่ 17 มกราคมนี้ค่ะ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกคนค่ะ แล้วก็ขอให้มีความสุขทั้งกายและใจทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจกับจินตนามาตลอดนะคะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ให้โชคให้หมานทุกคน สวัสดีค่ะ